ว้าเถอะ นี่ มันยังบ่ตายเด้อพี่น้อง นี่ก็ใหญ่อยู่พี่น้อง นี่
我叫卡嘛这。
ฟ้าหลอกงูไอ้งาเบื่อแต่มาจะฮะอู้
我冇得卡他的。
อืมกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปอมไปเบิร์สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำปันบ่าวลาหู่เนาะ มื้อมื้อแรกนี้ก็เขาก็มาใส่กระดับนกอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาห้องบ่อสายแล้ว ตอนนี้มาล็อกสายเนาะมื้อนี้ เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็มาใส่เนาะพี่น้อง ผู้น้องเขาเจ้าก็มาใส่นี่พี่น้อง ตอนนี้เรามาเบิ่งนำกันเลยว่า ตอนนี้เราก็ใส่ได้สองกระดับแล้ว ตอนนี้มาเบิ่งไปเบิ่งเขาใส่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็ใส่อยู่พุ่นเลยพี่น้อง เบิ่งวิวบรรยากาศอยู่นี่ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็เรามาใส่อยู่บนนี้เนาะพี่น้องนี่ มื้อคืนมากินอยู่นี่เนาะ ก็ มื้อมื้อคืนนี้เราสิมาใส่อยู่นี่เลยพี่น้อง นี่ วิธีใส่ของมันก็เขาก็ ปุตัวนี้เนาะเพื่อบ่ให้มากินตัวตัวนี้นะก็
ก็ติโน ที่บอกกี่ชิโรอู
เฮ้ย เอาเอายังฮะ อืม
老家了家，
รถจ้าอะไรถอย
嗯，老家来没毛看个叫错。
งานนี้หากาพัชาอยู่จ่อยเนี่ยลี่ เปี้ยมามาเปี้ยเนี่ยดีแพ้เขาเสียละกว่าดอกกินวะตีกันเนี่ยดอกพามาจ่อยดีกันดอกก็มาจ่อย ใส่ก็ใส่ไปนี่เลยพี่น้องโอ้โหชุดสกปรก
啊，你他个我我这叫你个你，这个帮我同学家个婆家，别外号叫，然后不好去去叫。那弟弟要前面在干弄起来，拿家来我呀，是单弄这样子啊，我的。
เสีย ว่าพี่ตัวเดียวสวามีถอยว่าพี่เบลาแล้วเรา
这别的就去弄那些。
นี่แค่คุย
我我了，
นี่วิธีใส่อันนั้นกันดัดนกเทนนี่ของมันเนาะ แล้วก็เอาดินถุงอยู่นี่เลยพี่น้องเพื่อบ่ให้มันเล็กของมันออกเนาะพี่น้องถ้ามันเล็กออกมาก็บ่กินเลยพี่น้อง เอาเหลือแต่ก็มันตรงเนาะที่เหลืออยู่นี่ ใส่ไปตัวนี้เลยพี่น้อง โอเคได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็
ไม่เข้าละ
เอาไปใส่ต่อเนาะนี่ครับ แล้วเวคเกคียมากูเวมาโอเคพี่น้องอยู่นี่ก็ใส่หนึ่งกระดับแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปใส่ต่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยว นี่ให้เขาสองคนนี้ใส่ไปท่านี้เนาะ นี่ใส่ขึ้นไปท่านี้เลยพี่น้อง กราบสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ตื่นเช้ามา ยังกระดับหนูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยว่ามันสิมาหรือบ่มาก็ไปเบิ่งนำกันเลยไปพี่น้อง ป้าพี่น้อง ป้ากินหมดแล้วเนาะ แต่ว่ามันเป็นจังได๋บ่มานี่พี่น้อง มันลอยพี่น้อง ตัวมันตุ่มมันกินหมดแล้วแต่ว่า ไม่ใช่ก็บ่ดอก มาเลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง อืมไปเบิ่งเลยพี่น้องว่ามา บรรยากาศยามมื้ออยู่เนาะพี่น้อง ว่าตัว สิมาหรือบ่มาก็ โอ้ มาเลยทุกคน โธ่ ตัวนู้นหน่อยเนาะที่นี่ก็ เดี๋ยวตัวนึงแล้วพี่น้อง นี่เอาไปเบอร์ต่ออีกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ตัวนึงแล้วพี่น้อง ไปเบอร์ต่ออยู่ลงอีกเนาะ ตัวนี้คือ หน่อยเด้อ ตัวนี้ตัวหน่อยเนาะพี่น้อง มาเลยเป็นอย่างเนาะเขาออกไปแล้วตัวนี้ พี่น้องหน่อยแทนน้อยว่าเนาะ ตัวนี้ เอาไปเบิ้ลอยู่ลงต่อเลยพี่น้อง โอเคตอนนี้ก็ ลงพนอใส่ ไปเบิ้ลเลยสิมาอยู่บ่ เอาอยู่บนใดวะ ว่าไม่บนนี้วะมันใส่อ่ะ โอ้บ่แม่น้องพี่น้อง ไปทับคนนี้ โอ้ตัวนี้บ่มาเนาะพี่น้อง นี่ พุ่นบ่มาเลยตัวนี้ เดี๋ยวสิเอาออกก่อนเด้อเดี๋ยวมืออยู่ลงได้นะ อยู่ลงแบบนึงกระดาษลงที่เอา สิมาอยู่บ่ อ้าว โอ้มาอยู่ทุกคน ตัวน้อยเนาะพี่น้อง นี่ แล้วมาอยู่ตัวนี้ ตัวน้อยซื่อเนาะแต่ว่า เห็นแล้วทุกคน มาอยู่ ไปเบิดเนาะพี่น้อง โอ้โอ้ทุกคนฮ่าฮ่าโอ้ยมันยังบ่ตายเถอะเลยพี่น้องโอ้ตัวนี้คนใหญ่เลยพี่น้องว้าวเถอะนี่มันยังบ่ตายเถอะพี่น้องโอ้ดีใจขนาดเลยหนูไว้ตัวนี้เนาะพี่น้องใหญ่ขนาดเลยทุกคนว้าวเถอะเบิ่งเลยป้าเถอะอ่าหนึ่ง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 ว้าพี่น้องตัวมันใหญ่สุกเลยพี่น้องพี่น้องอยู่พุ่นดีใจขนาดเลยมันได้ตัวหนึ่งเนาะโอ้ตัวนี้ตัวน้อยเนาะพี่น้องมาเลยทุกคนนี่ประมาณได้แต่ตัวน้อยซื่อๆเนาะโอ้
เขาเขาเนาะยันมาติกับแต่เนาะ
นี่นี่ นี่พวกเขาก็โอ้ได้ตัวนึงแล้วเนาะนี่หนูไว้เนาะพี่น้อง
发了话题他还没。
มาพอเนาะ
ป๊า ทุนี่ก็ใหญ่อยู่พี่น้อง
哎，
นี่
我叫卡嘛这，
อ่ะ
我去，就从那个到那么多，不带着是这样，
เออยาถอยเตียง
不要。
这得说家啦，我屋里哈，我热嘛。
嗯，嗯。
归去了。
我不弄嘛，不了开说家啦来说，哦，拿来这这说家开啊。
前面的话发上 online 那么空吗？
你这么么吧？
空吗来配？
我这鬼带来，
哎，么么快。
哦，掉了手机哈，
哎，发落了这个。
好发老了哈，嘛个哈，哦，你好，
我讲你老我不就都给我这的。
嗯，哼哼，你个发老母啊，我不要得嘛就好，哦，
我没得发财的，
我嘿，
没得发财。
嗯，嗯，不好，
什么？
加油了，哦，发老要加还嘛个哈，
你妈？
嗯。
嗯。
你妈？
要破嘛做。
我我来来来来，好路可能来哈。
你们才叫对发了吃叫要垮了的哈，或者钱嘛掏草里，嗯，不不，
也通弄老掉了，老为健康好的讲，嗯，嘛就，
要钱了，
嘛有。
Nothing.
卡路去。
This one
罗来，罗来，这今年是来钱，
这几发展呢？
是来钱啊！
这个嘛，不对，这个不嘛就是。
哦，说这罢了哈。
我为了嘛不了给我的说这卡了，
也得，也得得，
发钱了嘞。 <laughs>
也得这个他那去得从不讨论给的就了就背了。
그렇죠.
我们大概那中国的。
这个就了哈。
我来对对对别这了发财啊，走，啊，我来了。
都几点来了？
发财了，就这里，
哎，
发财了。
嗯，
路路晒呢？
这样么做？不要。
跌起来了，跌搞那么西了。
我要么这个长得老，这个个的你么？这空了嘛，你妈老家了这个，
没有了，算了，
么哎呀对了的，
没有了，行了，好假了，
这肯定叫呀，
我抢你的。
可得我肯定嘛托你嘛，你妈托，
这还那个成交的话呢？
哎，我我托叫你加一个给个托呀，发钱了的发了嘛了，我要别还有没说破价了，
嗯。
哦。